อืมเปิดภาพออกมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยนะเขาออกเต็มทงให้ทงหน้าบัดนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ อืมจะเป็นหน้าสะดวกพี่น้องเอ้ยทางไปหน้าเนาะ สะดวกก็ได้ถ่ายรีวิวพี่น้องเอ้ย เขาหน้าเพิ่นออกแน่ออกคักอีโลเนาะ หน้าสะดวกตัวออกตัวกระมานก็มีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ก็แลดแลด แดดอีโลพี่น้องเอ้ย หมดผลนะบ่เนาะ โอ้แดดฮ้อนเอ้าอีโลพี่น้องเอ้ยมาแม่เข้านะ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนี่ ทางหน้าสะดวกกะตัวออกตัวม่านน้ำกะมีพี่น้องเอ้ยพอ แม่เบิดทงตัวนี้เนาะพี่น้องทงใกล้สิพอเกี่ยวกะมีผู้เฮ็ดแต่หัวปี เปิดภาพออกมาวันนี้กะ อยู่ทงไห้ทงหน้าเด้อสะดวกกำลังย่างออกไห้ออกหน้าพี่น้องเอ้ยสะดวกก็ไม่ได้เอาคลิปลงหลายมือหลายบ้านเลยเนาะเพราะว่า ไปหาน้องไม้แตนตอกตอดตาพี่น้องเอ้ยตาตูบตาโปเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ไข้ในแล้วก็ยังอยากเบ่งอยู่พี่น้องเอ้ยสะดวกก็ไม่ได้เอาคลิปลงหลายมือหลายวันนี่ นี่ก็พาเขามาเป็นกำลังใจให้สะดวกไงเด้อเนาะ สะดวกก็ไม่ได้เอาคลิปลงพี่น้องเอ้ยแตนต่อตา <laughs> ไปหาน้องไม้ กำลังสีก้อนไม้แม่แตนบินมาใส่กระตูนตาเลยพี่น้องเอ้ยเลยตาไข่ก็เลยไม่ได้คอยเอาคลิปลงพี่น้องเอ้ย กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศแต่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะดวกวันหน้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สะดวกกระถาเขาเจ้านะ สายยางความเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยออกไปหน้าสวยกันเนาะคิดว่าสิมีแต่สะดวง เออสบายดีเด้อคิดว่าจะไปช่วยแต่เฮาได้นี่นะ
สบายดีค่ะ
มือสบายไปแล้วเนาะแข่งแดดไปเนาะ
คนคดได้คนน้องเนี่ยคดได้คน
อืมไปย่างย่าง เออ
คดขาวงาม
น่าจะมีข่าวเราทางเนี่ยออกเขาจะไหนก็ได้เกี่ยวแล้วอันนี้
มาเขาได้ใส่มีออกบ่
ของเฮายันสิบเดือนสิบเอ็ดเพ่งไม่ใช่เฮาเนี่ย
ลองสะดวกไหม
อ่าแต่เก่ามันเอาเอา
ได้เกี่ยวว่ะ
อ่า เอาเข่าเอาปีนี้ไม่ได้เอานั่นไปไหนวะเอาสามแนวนึง เข่าพันชีวิตกับเข่าชื่อกับเข่าอันสามพันปีฮะ ย่างออกไปหน้าพี่น้องเลย เมื่อกี้สะดวกกับมาคนเดียวเนาะมาคนละทาง มาพอกันอยู่นี่
ข้าวนั้นผู้งาม มึงยังคักนี่
โอ้ยแต่งามเลยเนาะมึงนี่ สอนเข่าพี่น้องเลยมึงนี่ ป้าเตอ
ของเฮานะ
สี่ชั้นกูเลยจนไหนก็กงเลยนี่ ไปเอาพือดิแม่งหองว่าจะมาเอาพือกันได้มั้ยนี่
น้อยเดียวน้องเนาะ เจี๊ยนเชี่ยนเมาเชี่ยนพูดบ่ได้อยู่กิน
ห้ามหน่อยอยู่
เขาลงไปสลายชื่อมืออะไรนี่ไม่ได้ลงเลยไม่ได้ชื่อ
ชื่อชื่อเช้านี้ได้กะ
เหมาตามชื่อปูเนาะเหมาไง แซ่บแล้วน้ำมันไงดู
น่าสะดวกกับสิใกล้กว่าเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่ใต้แบบน้องไง
เอาว่ามาผูกเลยเด้อ นี่นี่ทำหลอกทำลาย
ว่าเพิ่นตัดอยู่วะ
ว่าเธอว่าเธอโตนั่นน่ะอีรอดเลยนะ
นี่มันมักคืออย่างอย่างเนี่ย
มาแรงจะหาเมื่อ มาเมื่อกับผูกว่าตะล่างว่านี่เรารักมาผูก
คนมาจูงอ่ะติ อ้าวนี่เข่าแล้วเนาะ
หา
แถวนี้เราใส่แถวนู่นมัดแถวตัวนี้เข่าเนี่ย
ถือได้หนู
เนาะ
บ่ครับเน่าลำแต่หัวปี
แม่นละเห็นบ่ของบอดี้จังไหนเราก็เกี่ยวได้
น้ำตู้กับน้ำใช่ไหม ปัดว่า
ยังอยู่ขึ้นรุ่นใหม่
ว่าได้กินก็ไม่กินอันอันโต
เอ้ยมีไปคุดจีดอยบ่มื้อนี้น่ะ
ไปช่างบ่ ท่านเดินเข้าได้ท่านเดิน
ใครแน่เลย ฮะ
เอามาหาตัวซองขึ้นมาให้
หาตัวชองไป
เอากระหาตัวซองนั่นเนาะ
ตัวซองมันขายไทยก็ดีนี่นะ
ชื่อที่เขาไม่เท่าตาล
อืม ไม่ได้คุดหรอก
ลงขายตลาดนัดขายสามตัว อือก็จิบขายสามตัว
ไม่ได้สิคุดสิคุดขัวกินเยอะมื้อนี้
เจ้าเวียงชื่อกะทำบ่ใส่หาตัวซองทำใส่ตัวหา
เนี่ยสะดวกก็ขี่รถมาจอดอยู่เถียงเขาเจ้าพี่น้องก็ย่างลงมา คันว่า คันว่าทางแห้งก็ขี่ฮอดเถียงอยู่พี่น้องทางมันอยากเปื้อนแน่อยู่แถวพี่น้อง ยังเปื้อนแน่ มันเกี่ยวเข่าเกี่ยวหยังมันแดดเดี๋ยวสิกะ ไปขี่ฮอดเถียงอยู่รถกับพี่น้องเลย
พันบาทกับพ่อ
มันก็อยากมาช่วยๆแน่พี่น้องเลย ดวงก็บ่ได้เอาคลิปลงหลายมื้อแต่เนาะแต่ตอบตาพี่น้องเลย ตาเวงยังบ่ได้เอาคลิปลง
เอาเราเราว่า
ตอนนี้ก็ยังอยากให้ในตั้งเบงอยู่พี่น้อง
เราสิช่างอีก เราบ่ได้ยินหัวเมื่อวาน
ป้าข่าวใกล้จะได้เกี่ยวข่าวแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ก็เดือนเก้าเลยเนาะ วันที่สิบเอ็ดอันนี้
ไม่ถามว่าถ้า
เดือนสิบออกสิ้นเดือนนี่กับผู้ใดพ่อเกี่ยวกับเกี่ยวก้อนพี่น้องเลย
ปากกับปาก
น่าเอ้ยหอมออกว่าเดี๋ยวบ่
ถ้ายังไม่ไปเลย หามีคนวะ ออกแล้ว
ได้ได้สาบุญไปสิจะอัน แม่แควไว้เอาคนมาเกี่ยวข่าวบ่มีเลยเนาะไปมาเกี่ยวจ้ะ
มันก็พ่อเหมือนกันนั่นแหละโอ้ย
เพิ่นก็ชุกตัวก็ชุกดิ
คือหลัก
จ้างมันแข้งอยู่มาอยู่ดอก
เอาเพื่อนเขาเนาะ ทางนี้เราเลยทางนี้ดวง
นี่น่ะบ่ได้เคยจ้างหมู่หรอกแล้วแล้ว จ้างหน้าก็ได้
นี่เลยนี่
เอาชาตินี่เป็นยัง ชาติไหนยันบ่มีเขาอ่ะยันเป็นขี้พุ่นขี้พลอยไปนะ <laughs> ยันเอาชาตินี่แล้วแหละ
คนมันส่งไทยก็บ่มีแล้ว
แมวฉันเราจะขึ้นมาเลยติ เดือนหนึ่งเดือนสองแล้วว่ะโทรมามันไหนเดี๋ยวซื้อของเมื่อผากเด้อเพิ่นว่าโอ้ยมีหยังเด้ว่ะเออเดี๋ยวก็ฮู้เอง
ซ้ำ ซ้ำสิหามันไม่คายกูที่หน้าหลับมาน่ะ
ไม่ลายติ ไปปากไม่ใช่เนาะ
กูบ่กูด้วยสิหน้า
มีบอกไอ้มีสิช่างกันไอ้มีเอ้ยไม่ไม่เด้อ
โอ้ แล้วไรแล้ว
มึงได้ข่าวแล้วนะ
แถวห้องจักแม่ดวงอื่นสิละเชื่อละดวงนี่เชื่อ
ป้าเราก็เคยชื่อกินอยู่ได้
เอ้ามันเป็น เฮ้ยข้าวเหมา
ป้า
ดวงมาที่ดวง
อืม
มีเวลา
โอ้หยาที่มาเอาคันนี้ก็เนี่ย
มันแบบว่าเนาะตอนน่ะ
กูบัด
มาแรงมาเกี่ยวคันนี้ก็
เอาหน่อไม้ไผ่ไปใช้กูออก
ไปหน้าช่วยเติบมันนี่พี่น้องเลย
กูก็คิดว่า
บ่ได้คันห่มมา
กูดำนา
มันมีถุงมือ
ตัวเองไม่ได้เฮ็ดหยังกูปลูกผักปลูกหญ้าขายออก
แต่นี่ใส่ไว้ก็ปุ่น
เออมันยังกันไล่เบิดแล้ว
ไปหาเฮ็ดผักเฮ็ดหญ้าขาย
ดวง
ว้าเขามึงนี่
ใส่ไว้ก็แถวนี้มาแล้ว
งามซ้ำ นี่เอ้ยเอ้ยหอมมันเนาะมึงนี่สั้นลูกได้เกี่ยวแบบม่วนเอาแต่นั่นนะ บ่มีว่า พวงตำพวงอย่างนะเบิ่งนี่เขาพี่น้องเลย
มันมีตู้กับของแม่ประเทศลำที่เนี่ย
นะป้า ป้ามาขาพี่น้องเลย คุยกับผักกระแยงอ่อน
เอาลำซ้ำไข่เนี่ย
ไปเดี๋ยวช่วยหรอบ้า เออ เอาพวกงัวเออมึงน่ะเนาะ
เนี่ยเราบอกไป
แยกทางกันพี่น้องเลยพวกแต่หลวงก็ฮอดได้นะ
พ่อกันเด้อ
มาแรงพ่อกันไหมเดี๋ยวแม่บักหอมบ้าแม่หอมบ้าให้บอกอีกทีเด้อธรรมทัศน์มันกันไป ท่านบอกบอกว่าให้คุดขี่เรือถ่านนะ อ้าพี่น้องเลยนี่ ป้าเข่าหน้าป้าจนออกพี่น้องเลย นะเราก็ได้ใช้เกี่ยวก่อนสะดวกเลยเนาะ หน้าสะดวกตัวออกตัว กำลังงานก็มีพี่น้องเลย สะดวกก็ฮอดเทียงเลยเนาะ พระเจ้าก็สิลงใต้พวกหน้าเพิ่นก็สิไกลกว่าหน้าสะดวก คันว่ามันแดดจักสองสามมื้อนี่ รถก็คือสิฮอดเทียงอยู่ สะดวกยังอยู่ผ้าเปิดเห็นหน้าพี่น้องเพราะว่าตายังตูบอยู่พี่น้อง แตนตอด หน้าเบ่งหน้านู่น นะข่าวหน้าสะดวก บอลออกบอลบ่บอลเลยบอลนี่ยังชียัง หัวทกตดสะดวก ถ่ายอยู่นี่ ถ่ายไปกินหญ้า นี่เก่าหน้าสะดวกพี่น้องเลย ตัวกำลังขี้ชี้ก็มีตัวกำลังม่านก็มีนะ ปีนี้เขายังบ่ออกไว้ปานใดพี่น้องเลยแต่เก่าฉันมีเนาะออกคือแถวหน้าป้ากินสลาบอยู่ เน็ตรอพี่น้องแดดแต่เช้าเบิดผลนะบ่เนาะ เบิดผ้าเบิดผลนะบ่ เบี่ยงกันบ่ แหละจักสิหาไปหามยากขึ้นให้งัวต่อ เฮ้ย หอดเอาอีกดอก นี่ก็ปลาเค็งแต่น้ำมากตะกี้ไปพี่น้องขังไว้ ยิ้มอยู่ปลาเค็งนี่เพราะว่าเขาทายน้ำด้วยเนาะปลาเค็งนี่บ่ค่อยจะตายปานใด พาผู้เขาเจ้ายังไกลกว่าสะดวงพี่น้อง โอ้หลุดนาเพิ่นอยู่ปลายไม้เป็นปุ่มเพิ่น แต่รวมก็หดก่อนเนี่ยเนาะ ฮันเอาดอกพี่น้องเลย โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้กับว่ามีอย่างไรเด้อเนี่ยได้กระพากเขามาเป็นกำลังใจให้สวงในพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะสวงก็ไปเอาคลิปลงสามมือเลยพี่น้องเลยเนื่องจากว่า แตนตอดตาพี่น้องตาตูบตาโปเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ใครกลัว ผ่านมาอยู่พี่น้องเลยอยากแบบแน่แล้วเนาะ ไปหาน้อยแตนตอดตาพี่น้องเลย โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะ